สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Octodad กันนะคะปลาหมึกพ่อของเรานี่เอง ซึ่งแป้งเนี่ยได้เล่น story ของเขาจบไปแล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้ขอตั้งกล้องสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน ไม่มีที่วาง <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดของ Short Story กันนะคะ เราจะไปเล่นในโหมดที่มีชื่อว่า Medical Mass นะคะ Medical Mass นั่นคืออะไร มันคือเป็นเกี่ยวกับ โรงพยาบาลนั่นเอง
Tommy,
เดี๋ยวล
what's the story about?
ดไมค์หน่อย
Well,
โอเค
this is a story about Dad.
นายเคยรู้เรื่องของพ่อไหมอ่ะ เราจะมาเขียนตำนานของพ่อกันนะวันนี้
I think he's at the hospital.
พ่อของเราอ่ะ
He's a nurse.
เคยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล เขาเป็นนางพยาบาล
Why can't he be a doctor?
อ้าวแล้วทำไมพ่อถึงไม่เป็นหมอล่ะ
And he does nursey things.
เอ้าก็เขาจะเป็นนางพยาบาลอ่ะ
Fine.
โอเค
So he goes to the nurse.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ อยู่กับไอ้หนุ่มคนนี้ ว่าไงไอ้เกลอ สวัสดีนะ นายอ่านอะไรอ่ะ ชูรักชูรสเหรอ เฮ้ย อันนี้ตู้อะไรอ่ะ เราไปดู โอ้ยดูมันเดินดิ เอ๊ะ นี่มันตู้อะไรอ่ะ ตู้ขนม โอเค มีของมากมายนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เฮ้ยหวัดดีไอ้แว่น นายทำอะไรอยู่ที่นี่อ่ะ เฮ้ย ฉันก็มาเป็นสัปเหร่อที่นี่ไงล่ะ <laughs> เฮ้ย ไอ้สาวคนนี้แฟนนายเหรอ ไม่ใช่สักหน่อย ตอนนี้นะคะเขาให้เราหาแฟ้มประวัติคนไข้ค่ะ ไหนดูซิ โอ้โห มือนี่ก็ ยากเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย ใครเอามะนาวแป้นมาไว้ตรงนี้เนี่ย อึ๊บ ดึงยากเหลือเกิน ฮึบ
Nurse Dad had
เจอแล้วนะคะ ประวัติคนไข้
all the patients.
ตอนนี้ก็ถึงคราวที่ป๊าป๊าของเรา จะไปช่วยคนไข้กันแล้วล่ะ แต่เราลองเข้าไปหาคนไข้ห้องที่1กันนะคะ สวัสดีครับ ผมเป็นพยาบาลคนใหม่อะครับ
Well, it's about time. My bottom hurts.
ขอโทษ นะพอดี
Look off my bed, nurse.
ว่าผมต้องการความช่วยเหลือสักหน่อย ช่วยอะไร นี่ดูเท้าผมซะก่อนนี่ เกาหูคันหูไม่รู้เป็นอะไร โอเค เขาต้องการให้เรายกเตียงขึ้นนะคะ
These melon slices aren't just gonna jump into my mouth.
ถ้าหากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนคุณมาป้อนแอปเปิลเอ้ยไม่ใช่แตงโมให้ผมหน่อยได้ไหม มองหน้าผม และบอกผมว่าคุณต้องการมัน ผมต้องการมัน ได้ผมจะให้คุณเอง เนี่ย กินนะคะที่รัก อ้ามนะคะที่รัก อร่อยมากเลย ผมยังติดใจหนวดของคุณอยู่เลยนะ สาม <laughs> อีก3 อัน โอเค ฮึบ ฮึบ กินไอ้หนวด กิน ไอ้หนวด โอ้โหนายกับบอยปกรณ์กิน ซ่อมหล่น ให้ตายเหอะ ซ่อมหล่น ทำไงอะทำไงซ่อมหล่น ฮึบ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา กิน กินสิคะ กินสิคะยำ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  อ่ะ อีก2 อันนะคะ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆเล่นจะรู้เลยว่ามันยากมาก โอเค กิน กิน กินสิ ดื้อจังเลย อีกอันเดียวนะฮะ อีกอันเดียวนะฮะที่รัก ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ผมต้องการหนังสือสักเล่มอ่ะ เพราะว่าผมเบื่อมากกับการอยู่ที่นี่ งั้นผมเต้นกาโวให้ดูก็ได้นะ กาโว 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 ไปกันเถอะพวกเรา เอาเก้าอี้เขามาด้วย อ๋อ รู้ละ ฉันรู้ละ ฉันจะเอาหนังสืออะไรให้เขาดี มานะฮะ ถือส้อมไปด้วยนะ จะไปฆ่าไอ้นี่ หยุดนะ นี่คือการปล้น ส่งหนังสือชูรักชูรสมาซะดีๆ ไม่งั้นนายจะโดนจิ้มหัวแน่ นี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้าย เอาไปเลย ได้เลย เอาชูรักชูรส ชูรักชูรส ผมต้องเดินเข้าไปอีกหน่อยครับ ฮึบ ได้มาแล้ว เฮ้อ โอเค yes sir ได้หนังสือมาแล้ว มองอะไรแว่น โอเค เข้าไป นี่ฮะ หนังสือที่ที่รักต้องการ
Change it already.
ก่อนที่ผมจะออกไปจากตรงนี้ นายต้องการอะไรอีกนะ น้ำเกลืออีกเหรอ ให้ตายเถอะ น้ำเกลือ น้ำเกลือใหม่นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ นี่ต้องยกเท้าเข้าไปข้างหนึ่งด้วยนะแบบ <laughs> เอาน้ำเกลืออันเก่าทิ้งไปนะ เจอถุงน้ำเกลือแล้ว เฮ้ย มีที่ล้างมือด้วยอะ ล้างได้ไหมอะ เฮ้ย ล้างมือได้ด้วยอะ เฮ้ย เก๋อะ นี่ เอาก๊อก ทำก๊อกเขาพังอีก ฮึบ เปิดฝาน้ำเกลือมาแล้วก็ ฮึบ ได้มาแล้ว กับถุงน้ำเกลือ1ถุง จัดไป ฮึบ นายชื่ออะไรบอกผมได้ไหม ไม่งั้น ผมจะไม่เปลี่ยนถุงน้ำเกลือให้ ผมชื่อบ๊อบ ได้เลยบ๊อบ คืนนี้เจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ ผมไม่ต้องการอะไรจากคุณแล้ว คุณรีบออกไปจากห้องผมโดยด่วนเลย อ้าว อีนี่ถีบหัวทรงเลยจ้ะ โอเค ต่อไปนะคะ ไปที่ห้องนี้
And then Dad met a patient
และแล้ว พ่อก็ต้องไปห้องผู้ป่วยทางจิต
Oh no!
Oh no, is it jazz?
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
Euphoria? The Macarena?
ฉันรู้สึกว่าความดัน สูบลมยางให้ฉันหน่อยสูบลมยางเงียบเงียบเงียบ ตอนนี้นะเราต้องสูบลมยางให้กับเขา ลมยางบ้าอะไรความดัน อีนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอมาสูบข้างหน้านะครับ ชิบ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  ยุบยิบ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  เพลิดเพลินมากนะกับการสูบลมยาง โอเค
What about my eyes?
อ๋อ โอ้
Shine lights
มันเกิดอะไรผิดปกติขึ้นที่ตาของฉัน หยิบไฟฉายมาแล้วส่องที่ตาของฉันด่วน อีนี่นี่เรื่องมากจริงๆผมเป็นแค่บุรุษพยาบาลนะฮะ โอเค ลืมตาขึ้น มองตาผม คุณต้องมองตาผม
Am I blinking enough? I feel like I'm not blinking enough.
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันรู้สึกว่ามันยัง
Give it to Mr.
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณช่วยเอาไว้บอร์ดแล้วก็เขียนบนกระดานหน่อย ได้เลยผมจะเขียนเป็นรูป อะไรดีรูปต้นไม้
Whiteboard.
<laughs> เห็นไหมรูปนี้คือเป็ด
Oh, I see.
โอ้ฉันเห็นมันฉันเห็นมันและแล้วเขาก็กลายเป็นยูนิคอร์นฮะยูนิคอร์นงั้นเหรอ ทำไมแกกลายเป็นยูนิคอร์น ตั้งสติ
Well, that's not so bad.
วางถุงกาวในมือ
Thanks, nurse.
โอ้อ้าว
As everyone knows,
ไปไหนอะ
with unicornitis.
โอเคช่างเขานะตอนนี้เขาเป็นยูนิคอร์นไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่ลูกเราแบบแต่งขึ้นมาแน่ๆเลยอะมียูนิคอร์นยูนิคอร์นสวัสดีครับผมเป็นบุรุษพยาบาลต้องเอาขาไปทาบข้างหนึ่งด้วยนะ
Mr. Nurse.
คุณต้องการอะไรครับ คือฉันมีปัญหานิดหน่อยนะคะคือฉันอยากให้คุณปิดทีวีได้เลยฮะแค่ปิดทีวีใช่ไหม กดที่ปุ่มฮึบ <laughs> ทีวีหลุดออกมาเลยนะนี่ครับทีวีของคุณนี่เอาทีวีไป โอ้โหเขาทำหน้าเจ็บปวดมากอะ ตอนนี้ต้องการอะไรครับบอกผมได้ เกี่ยวกับหมอนนะ เอาน้ำเกลือเอาน้ำเกลือพาดไปก่อนคุณกินน้ำเกลือได้นะครับ แต่ผมจะเอาหมอนของคุณออกมา ฮึบหมอน อ๋อเขาอาจจะต้องการหมอนนะคะเอาหมอนขึ้นมา เอาหมอนขึ้นมา ปัดฝุ่นอ๋อมีฝุ่นมีฝุ่น นี่ เอาไป
From the room, please.
นี่ไง
Here's some money to buy them.
ฉัน พอดีว่าฉันอยากกินโดนัทนะคะช่วยไปซื้อให้หน่อย กูปฏิเสธมึงได้ไหมล่ะ ก็ได้ ไอ้เกลอสวัสดีไอ้เกลอ ขอบคุณนะสำหรับหนังสือชูรักชูรส ดูมองมองไม่ได้มาขโมยนะเว้ยมีตังค์นะเว้ย กดโดนัทครับ อึ๊บ ไอ้โดนัทไม่ไหลอ่ะ เอ้ยไหลมาแล้วไหลมาแล้ว อ๋อ กดเป็น step นะ เฮ้ย โดนัทไม่ไหล ทุบโต๊ะ ทุบตู้ ทุบ ไม่ได้นะฮะ โอเค เหมือนว่าเราต้องค่อยๆเอามันออกมาทีละอันนะคะ ผมติด มือติด โอเค นายมองอย่างนั้นหมายความว่าไงเกลอ Hey dude โอเค นายเอาไปกินอันนึงแล้วกันนะ นี่ อันนี้คือของฝาก จากแม่กิมลัง <laughs> โอเค ฉันต้องการโดนัทเท่านั้นแหละ ฉันไม่ต้องการอะไรพวกเนี้ย โดนัทออกมา เฮ้ย โดนัทแก้วออกมาแล้วนะฮะ เฮ้ย ถึงฝั่งฝันแล้ว เนี่ย อุ๊ย โดนัทหก อุ๊ย โดนัทหก ทำไงอะ ฉันคิดว่านายคงจะอยู่ที่นี่หนึ่งเงาสินะ นี่อ่ะ ฉันให้โดนัทนายแล้วกัน นี่อ่ะ ฉันโรยให้นายตรงนี้นะ กินได้ นี่ มองอะไรหัวทอง มองอะไรแว่น ตอนนี้นะคะ เราก็เอาโดนัทไป ให้กับ ผู้หญิงคนนี้นะคะ คือผมซื้อโดนัทมาแต่ว่ามันหล่นกับพื้นหมดแล้ว ขอบคุณนะคะ เท่านี้ฉันก็นอนตายตาหลับแล้วล่ะ
People.
และแล้วก็มีโทรศัพท์มา โทรศัพท์นะ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ เฮ้ย โต๊ะมันบังอะทำไงอะ นี่เอาขาเข้าไปทาบ ฮึบฮึบผมต้องขึ้นไปตรงนั้นให้ได้ฮึบ สวัสดีแว่น อึ๊บ เดี๋ยวนะคะเก้าอี้มันบัง
And on the phone is Dad's
สวัสดีครับศรีธัญญาเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ มีอะไรครับ
It's your long-lost brother. I've got terrible news for you.
ช่วยด้วย
One of your patients is going into cardiac arrest.
ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
Patient alert in room 205.
อ้าว ตอนนี้เป็นสัญญาณของห้อง205นะคะ เฮ้ย บ๊อบ บ๊อบเป็นอะไรอะ่ะ โอ้ บ๊อบเป็นลมไปแล้วนะคะ สงสัย จะอ่านชูรักชูรสมากเกินไป บ๊อบทำใจดีๆไว้ ทำใจดีๆไว้บ๊อบ <laughs> บ๊อบทำใจดีๆไว้ ดูดิทำใจดีๆไว้บ๊อบ ตื่นขึ้นมา บ๊อบอยู่กับผม บ๊อบอยู่กับผม เขาบอกว่าให้เราเอาขึ้นไปที่เตียงนะ โอเค เอาบ๊อบขึ้นไปที่เตียงก่อน บ๊อบขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โห ดูท่า ดูท่า โอ้โห บ๊อบท่ายาก
Wait,
เฮ้ยขโยคะ
cardiac arrest?
แล้วก็ให้เอา เขาเรียกอะไรที่กั้นขึ้นมานะคะ
Sounds illegal.
โอเค ที่กั้น ฮึบ โอ้โห บ๊อบ สุดยอดเลย ผมเพิ่งรู้นะว่าคุณเล่นโยคะมา ฮึบ ชึ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะพาเขาไปที่ห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ฮึบ มาบ๊อบ มากับผม คุณมากับผม คุณอยู่กับผมนะ มา คุณมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป้าติดเก้าอี้ โอ้ให้ตายเหอะบ๊อบ คุณรอผมอยู่ตรงนี้นะ ผมขอไปเปิดประตูก่อน คุณรอผมอยู่ตรงนี้โอเค
But suddenly, Dad faced a most
โอเค ผมไปเปิดประตูก่อน
fearsome challenge. A door!
อ้าว
Dun, dun, dun!
ดัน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 อะไรอ่ะ อ้าว บ๊อบ คุณลงมาเลย บ๊อบ <laughs> ดูดิ บ๊อบ มานี่ มานี่ บ๊อบ บ๊อบ
There was a crowbar there.
อ้าว บ๊อบมาไม่ได้นะคะ ติด
Open!
โอเค เราต้องเอาแฉลงงัด มานี่ ผมจะช่วยคุณออกมา เราจะไปที่ห้องผ่าตัดด้วยกัน ฮึบ ต้องลากมั้ง ฮึบ ฮึบ เพื่อบ๊อบ โอเค อีแวนนี่ใคร ไอเด็กเนิร์ด โอเคนะ ตอนนี้ อ้าว บ๊อบหายไปแล้ว เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่บ๊อบ บ๊อบของเราอยู่ข้างล่าง ลากมา บ๊อบ อุกะ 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 ลากบ๊อบมา บ๊อบ บ๊อบอดทนไว้นะ อดทนไว้ นายไม่เป็นอะไรแล้วบ๊อบ โอ๊ย ฉันดูสะใจอะเล่นเกมเนี้ย ฉันรู้สึกดีอะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราต้องยกเขาขึ้นไปข้างบนเตียง ฮึบ <laughs> ว้าว ว้าว บ๊อบ ขึ้นไป ไม่ขึ้นอะเอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวไขควงฟาดเลย ขึ้นมาดีๆ จะขึ้นมาดีๆ หรือขึ้นมาด้วยน้ำตา สงสัยเราอยู่พิกัดผิดเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอเค คิดว่ามุมนี้น่าจะโอเคนะ สำหรับนาย โอเคไหม โอเค แล้วหลังจากนี้นะคะ เขาบอกว่า ก่อนที่คุณจะรักษาบ๊อบ คุณจะต้องไปล้างมือก่อน อะไรวะ แค่แคะขี้มูกแป๊บเดียวต้องล้างมือด้วย โอเค ล้างมือนะฮะ อันนี้อะไรอะแก๊ส เอาแก๊สมาล้างมือไม่ได้นะ ล้างมือ ล้างมือยังไม่พอ ต้องล้างเท้าด้วย เอาเท้าลงไปล้าง <laughs> ล้างเท้า ล้างเท้าด้วย แล้วก็ล้างมือด้วย <laughs> ล้างหน้าด้วย ล้างทุกอย่าง <laughs> ล้างหัวสระผมด้วย และตอนนี้นะฮะเขาบอกว่าให้เราไป เอาเข็มฉีดยาโอ้ my god สิ่งนี้แหละที่เราต้องการมีมีดด้วยเอามีดไปแทงบ๊อบ มาบ๊อบ ตูดของนายต้องเป็นของฉัน ตูดของนายต้องเป็นของฉันฉันจะเอาไอ้นี่ จิ้มตูดนายอย่างแน่นอนฉันสัญญากับตัวเองไว้ เรียบร้อยอ้าวเข้าปากบ๊อบไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ถึงเวลาเรียก กดไปหาด็อกเตอร์ไนเจลนะคะ กดเบอร์อะไรล่ะจะรู้ไหมเนี่ย ดอกจัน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  สวัสดีค่ะที่นี่หมายเลข01อะไรไม่ได้กดบัตรคิวฮัลโหลนั่นมันโจใช่ไหมเลิกโทรหาฉันได้แล้วนะ ทำไมอ่ะ ดรไนเจลค่ะดรไนเจลค่ะช่วยมาที่ห้องผ่าตัดด่วนเลยค่ะมาดิเร็วๆบ๊อบจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหไนเจลมานะคะอ๋อไม่เอานะเกรงใจ เต้นมาเลยนะ โอเค คุณหมอต้องการอะไรครับ ผมต้องการที่เอ็กซเรย์ ได้ฮะผมจะเอามาให้คุณนะ เอ๊ เราต้องเดินมา เอ็กซเรย์อะไรอ่ะบ๊อบเอ็กซเรย์บ๊อบเหรอ ตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยพิกัดดีมากอ่ะเอ้ยเตะไปทำไมล่ะ ฮึบฮึบ โอเค ถึงเวลาที่เราต้องกดปุ่ม เป็นไงบ๊อบ นั่นกระดูกบ๊อบออกมาแล้วนะ ผมขอมีดหน่อย เฮ้ยมีด โห นี่คือแผนการของเรา เฮ้ยมีแอปเปิลเนี่ยมีแอปเปิลด้วย ข้างบนนั่นอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งนอกเรื่องนะเดี๋ยวบ๊อบตาย ไปก่อน ฮึบหมออย่าฆ่าบ๊อบนะ บ๊อบคือแฟนผม ต่อไปขอเลื่อยหน่อย เลื่อย <laughs> หมอแน่ใจนะว่าจะช่วยบ๊อบอะ เลื่อยอยู่ไหนอะอยู่ในตู้ปะเนี่ย
Where does Dad find a bone saw?
เฮ้ยแล้วพ่อจะหาเลื่อยเจอไหมอะ เจอสิก็มันอยู่ที่ไหนสักแห่งอ้าว ไม่เจอมั้งอย่างเงี้ยดูดิ อยู่แค่เนี้ยอยู่แค่เอื้อม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึบ โอเค เลื่อยมาแล้วนะลูกเสกให้นะ ลูกเสกของให้ลูกเป็น GM ฮึบอ่ะ เอาไปหมอ หมอเร็ว โอ้โหจิ้มตูดหมอไปทีนึง <laughs>
And Dad got all up in
และต่อไป บ๊อบทำใจดีๆไว้มีจับมือบ๊อบได้ไหมจับมือบ๊อบทำใจดีๆไว้ผมจะเป็นกำลังใจให้
Zombie hurricane?
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการผ่าตัดแล้ว ผ่ายังไงอะ ทำยังไงอะ อุ้ย อุ้ย บ๊อบกลายพันธุ์เป็น Transformer ไปแล้วนะตอนนี้ ทำไงอะ <laughs> โอเค
Now the surgery can begin.
ถึงเวลาในการผ่าตัดแล้ว เอาพุง อ๋อเอา อะไรอะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอุปกรณ์ให้หมอนะคะ หมอเอาไป ฮึบ ฮึบ โอ้โห หมอทำการชำแหละบ๊อบแล้ว เดี๋ยว เขาบอกว่าให้เราเอาเครื่องในของบ๊อบออกมานะคะ โอเค หมอก็อย่า โอเค เครื่องในทั้งหมดของบ๊อบจะเป็นของฉัน เอามาต้ม แซบซี่โครงหมูซี่โครงบ๊อบ ไตบ๊อบตับหวาน โอ้โหพูดแล้วหิวหิวมากครับผม โอเคเอาอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร โอ้โห บ๊อบนายกินถ่านลงไปเหรอเนี่ยนี่เป็นถ่านใช่ไหมเนี่ย โอเค ฮึบ เหลือกี่อันเนี่ย ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะหมดนะคะ มีหัวใจด้วยอ่ะหัวใจของบ๊อบต้องเป็นของฉัน ฮึบนี่ โอเคยังโอเค คราวนี้หมอบอกว่า อะไร ซับอะไรซับหัวหมอ ซับหอหมัว หอหมัวหอหมัวหัวหมอ หมอ ได้ข่าวว่าคุณเหนื่อย กระดาษทิชชู่เมื่อกี้ผมเพิ่งขากละเลดมาเองนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหัวใจ โอ้ยตายละตอนนี้ให้เราจับหัวใจเนี่ยหัวใจอยู่ไหนอะ หัวใจอยู่ไหน หัวใจเจอแล้วเจอแล้วหัวใจ โอ้โหแล้วก็เด้งขนาดนั้นใครจะไปจับได้อะ นอกจากฉันเนี่ยนะฉันจะจับมันให้ได้มานี่เอามาออกมา ออกมาหัวใจ ตายละตายละเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะ ฮึบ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 อย่า เดี๋ยวเรารอตรงนี้ไหมเดี๋ยวมันก็กระเด้งมาฉันว่า เฮ้ยโอ้ยนี่มันแขนบ๊อบนี่ ไม่ใช่ฉันต้องการหัวใจ โอ้โหยิ่งกว่าวิ่งไล่จับอีกตอนนี้ฮึบได้มาแล้วค่ะได้มาแล้วได้มาแล้วหมอหมอหัวใจหัวใจบ๊อบหมอหัวใจบ๊อบหมอ หมอโอ้ย โอเค และแล้วนะคะตอนนี้ถึงเวลาในการประกอบแขนของบ๊อบแล้วค่ะ บ๊อบ ใจเย็นๆนะ ฉันจะช่วยนายเอง ฮึบประกอบแขนรวมร่าง evolution โอเคแขนได้แล้วนะอีกข้างนึงอยู่ไหน จริงๆมันน่าจะหยิบหลายๆอันได้นะหยิบได้ทีละอันแขนอีกข้างนึงมาแล้วบ๊อบ บ๊อบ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  เอานี่มันขานี่ ขาก็ได้เหมือนกัน ฮึบ อึบ หมอถ้าไม่ช่วยก็ออกไปดิ ถ้าไม่ช่วยก็ออกไป รำคาญ หมอมันแบบไม่ได้แบบทำอะไรอะ เอานี่ขา เดี๋ยวเราต้องต่ำลงมาก่อนนิดนึง แล้วแขนอีกข้างบ๊อบไปไหนอะ แขนอีกข้างอยู่ไหน What's up yo แขนอีกข้างอยู่ไหน หาแขนอีกข้างนึงนะ ไม่รู้หายไปไหน โอ้ยสมน้ำหน้า อ๋อเจอแล้วเจอแล้วค่ะเจอแล้วนี่ไง ฮึบ นี่นะฮะเจอแล้วฮะ ฮึบ เรียบร้อย คราวนี้หมอทำยังไงต่อ เอ้า บ๊อบกลับกลายเป็นคนอีกแล้วนะ ตอนนี้เขาต้องการ อ๋อเครื่องปั๊มหัวใจโอ้โหยอยากเล่นมานานแล้ว มา อยากเล่นมานานแล้วจริงๆอยากเล่นของจริงเนี่ยแต่ว่า เอาอันนี้ไปก่อนฝึกฝนก่อนฮึบ เคลียร์ เซ็ต <laughs> บ๊อบกระเด็น เอาอีกทีเหรอก็ได้แป๊บนึง เดี๋ยวข้ามไปหาบ๊อบก่อน บ๊อบนายอย่าดื้อสิ นี่ <laughs> อีกทีหนึ่งเคลียร์เซ็ต evolution ช็อตตูดช็อตตูดบ๊อบ เรียบร้อย ต้อง high five กับหมอด้วยเหรอ หมอ คือนายไม่ได้ทำอะไรเลยอะให้ตายเหอะเอาเท้าไป high five ได้ไหมเนี่ยอะเอาไปดิเนี่ยโอ๊ยอุ๊ยบ๊อบขึ้นดิ เดี๋ยวก็ได้อะโอ้โหต้องตบล่างอีก นางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมกัน ตบหนึ่งตบสองอ่ะชาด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 า ตอนนี้นะคะเขาให้เอาบ๊อบไปที่วีลแชร์ ไปบ๊อบ นายรอดแล้วนายรอดแล้ว ขึ้นไปบนนั้นดิ <laughs> ดูบ๊อบดิ อยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว โอเคไหมอ่ะบ๊อบ นายเกาะรถเข็นไปก็ได้นะ เราต้องทำให้เขาแบบเข้าที่อ่ะ เดี๋ยวนะ กำลังคิดอยู่ว่าทำมีท่าไหนบ๊อบมันจะขึ้นไปนั่งบนนั้นได้ เอา โอ้ยบ๊อบไปนั่งข้างนอกไป เดี๋ยวนะ เอาทุกอย่างมาจัดการข้างนอกดีกว่าตรงนี้แม่ง เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น วีลแชร์มาลูก มาอย่าดื้อไม่เอาไม่ซน ไม่ซนไม่ดื้อ แป๊บนึงเนี่ยอ๋อต้องจับตรงนี้เท่านั้นมา ข้างในมันแบบวุ่นวายมากอะ ข้างนอกดีกว่า โอเค โอเค ปึ๊บบ๊อบถึงเวลาที่นายจะต้องกลับบ้านแล้วนะ ฉันเอานายไปฝังเอง มาเร็ว ฮึบ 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 มันยากจัง ขอเวลาสักครู่ <laughs> บ๊อบแบบ น่าสงสารมากคือแบบตัวลอยเอ้ยนี่ไงนี่ไง ผมเมื่อกี้จะได้แล้วเนี่ย วีลแชร์มันล้อมันมีล้ออะแล้วอีแว่นนี่ใครเนี่ย เด็กเนิร์ดช่วยหน่อยดิเด็กเนิร์ด
And Dad brought the not a robot anymore
โอ้ เด็กเนิร์ดช่วยนะคะ
home safely.
ตอนนี้เขาก็ปลอดภัยแล้วเราต้องเอาเขาไปที่ห้อง มาโอ้ยบ๊อบเดินมาลูก อย่าดื้อ ไม่ดื้อไม่ซนขึ้นมา <laughs> ถ้าเดินมันตลกมากเลยอะ เฮ้ยฉันจะไปที่ห้องของบ๊อบบ๊อบจะไปที่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาไป <laughs> พุ่งทะยาน อย่านะ โอเค โอ้ยเล่นเกมนี้แล้วฮาเล่นกี่รอบก็ฮามาบ๊อบบ๊อบบ๊อบถึงห้องของนายละ มาถึงห้องของนายละ โอเคยัง
But Dad caught unicornitis from that alien lady,
และแล้ว พ่อของเราก็กลายเป็นยู นิคอร์นเพราะว่าโดนเอเลี่ยนจับตัวไป
and the only unicornitis is jet skis.
จบ
So he bought us
โดนเอเลี่ยนจับตัวไปเนี่ยนะโอ้มันช่างเป็นการจบที่
skis.
happy ending จริงๆโอ้โหถึงเป็นตอนสั้นๆแต่ก็สนุกเหมือนกันนะคะยังไงคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมแป้งต่อไปนะคะบ๊ายบาย